ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมมาวันนี้นะครับเกี่ยวข้าวผมเองนะครับกขแปดห้าหลังจากที่ของพ่อผมเนี่ยโอ้โหได้ไปดีๆกันทั้งนั้น ได้ไล่ละเกียนมั่งเกินนามั่งแหมของเขาดีจริงๆเนี่ยอันนี้มีคนเขาสูบน้ำข้ามนะต้องเอายางรองครับถ้าเป็นงั้นจะเหยียบท่อเขา ขาดนะแล้วก็ของผมให้โรงเรียนมาลากครับ อึสอ่า ไปครับเดี๋ยวเจอกันหน้างาน ผมเอาน้ำเข้านาไปแล้วนะเดี๋ยวจะปั่น เร็วๆนี่แหละปั่นฟางสดๆนะ นี่นะครับถึงนาแล้วเดี๋ยวลงจะผมจะลองเอา gps วัดน้ำดิเหลือเนื้อนาเท่าไหร่เนี่ยผมโดนเขตคลองเข้าไปรอบที่เลยอะเดินไปตรงนู้นแล้วก็โดนเข้าไปตรงนี้นะครับแต่ก็ดีครับ เราไม่ได้เสียดายเพราะมันเป็นความเจริญไง เราชอบอยู่แล้ว เนี่ยน้ำคลองมาผมเอาเข้าแต่มาเช้าแล้วข้าวตั้งนานอกผมก็ไม่เคยได้ปล่อยน้ำเลยผมเกี่ยวในน้ำเนี่ยเละๆหลมๆผมชอบ มันไม่ได้โหลมมากไงฮะคือเละหน้าอะไรเงี้ยเวลาปั่นกดรถมงรถปั่นเขาปั่นง่ายครับ ก็นะครับเมื่อกี้นี้ผมวัดแล้ว เหลือหกไร่ เฉพาะในเนื้อนานะเนี่ยเพราะนี่มันแลบเข้าไปเยอะ เราก็จะแหกดูได้ปะเนอะ ผ่านเข้าไปอย่างนี้เลยนะเนี่ย ตลอดแนวครับ อยู่ราวๆหกไร่หกไร่งานอะไรเงี้ย นี่เป็นน้ำคลองมาเป็นคลอง ชลประทานครับ เดี๋ยวผมเปิดเข้าเลยเกี่ยวในน้ำกันไปเลยผมเปิดเข้ามันแต่มาเช้าแล้ว นี่โอก็ล่อไส้เลยครับตรงกลางเตียนครับ เออมีน้ำพร้อม ดูรวงมันแผ่นเลยครับเลยน้ำมะนาวไว้แล้ว แผนเอาเขาปลูกไปเกียร์หนึ่ง หมอ นี้ดูดีกว่า กว่าแปลงแปดไร่ของพ่อนะแต่รู้จักกว่า เออวันนี้ ราคา แปดพันครับ พ่อผมได้ น่าจะประกอบด้วยปัจจัยหลายๆอย่างด้วยแบบเหลืองมากไหมกำรวมได้ได้ไหมน้ำหนักดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีผลหมดครับ ที่เขาจะตีราคาให้ พี่ผม เกี่ยวสูงๆพี่ ไม่ต้องเกี่ยวต่ำอะ ส่วนตัวผมไม่ชอบเกี่ยวต่ำ ชอบแบบ ใต้คอรวงไปสัก ยี่สิบเซนสามสิบเซนเต็มที่ ใต้รวงไปอะ เพราะส่วนตัวผมปั่นหมักฟางอยู่แล้วครับ เนี่ยแล้วก็พวกอำนาจคอฟฟิ่งมาเอาเขาปลูกครับ ก็ผมเขียวหน่อยสีเดียวกับ น้ำมันวางพ่อ จะเกินน้ำแบบรุ่นใหญ่ไปเนี่ย แต่วัดเรามันหกไร่หกไร่งาน เนี่ยครับเฉพาะในเนื้อนานี่นะแต่ตอนแปลงเนี้ยเป็น แปลงที่ผมซื้อนะ ซื้อกับแฟนผม ไร่ละแสนเท่าไหร่ไม่รู้ตอนซื้อมันเจ็ดไร่สามสิบสองตารางวา ก่อนที่ยังไม่มีคลองนะแต่พอ เราซื้อตามโฉนดไงแต่เนื้อที่มันไม่ตรงตามโฉนด โอ้โหไหลดีนะครับเนี่ย นี่แจ็คเริ่มมีกำลังใจฮะ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับสองรอยที่ว่าเอาหญ้าไม่ค่อยอยู่นะนี่นี่ตัดไว้เนี่ยเอาเขาปลูกก็ให้เขาเอาไส้กลางให้ดีๆครับเนียนๆอันนี้เราเกี่ยวไปขายนะ ลก นะนะ ดอกขาวครับ ครับโอ้ก็เทเขาปลูกให้ลุงแผนแล้วเกี่ยวได้ประมาณเกียร์หนึ่งก็เทเลยครับ ทางคณะก็ ของผมก็จะใส่ธรรมชาติหน่อยมีผักบุ้งผักบุ้งบ้างเล็กน้อยครับข้างคะนา เอาไว้ให้เต่าเขากิน <laughs> เออ กระโผล่แล้วครับ โอ้โห ของผมอาจจะหลุดแปดพันครับเนี่ยเพราะมีผักบุ้งนี่ไง ก็เป็นธรรมชาตินะครับแต่ก็อาจจะเป็นส่วนน้อย ส่วนน้อยส่วนน้อยเป็นแค่รอยรอยริมๆเดี๋ยวคงจะค้ากันไปคงจะดีขึ้นละมั้ง ไม่เป็นไรได้เกี่ยวก็พอ พอใจ ก็พี่นาฏอ่าเอาหกสิบถังครับ ลุงแผนเอาไปเกียร์หนึ่งก็ดีแล้วว่าจะเป็นข้าวปลูกกับแปลงนี้อยู่ที่เกียร์หกสิบ ส่วนอันนี้ก็เป็นข้าวขายครับ โอ้น้ำหนักดีครับ โอ้ยเลยอ่ะ ข้าวสดด้วยครับ เกี่ยวสดนี่ได้ของพ่อผมก็สดวันเดียวกันเลย ได้ราคาแปดพันนี่โอ้โหโอเคแล้ว น่าจะสวยสุดแล้ว นี่ฮะ กำลังดีอ่ะ เทเข้าปลูกแล้ว ตีแล้วว่าได้สามเกียร์หกสิบแล้ว สี่เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์น่าจะอยู่ในราวๆไร่ละเกียร์นะ ผมน่าจะไม่เกินนะไม่ค่อยมีฝีมือแบบรุ่นใหญ่ <laughs> แต่ก็หว่านปุ๋ยฉีดยา สูตรเดียวกันหมดอะ แล้วแต่พื้นที่อะใครจุข้าวใครไม่จุอะครับ เดี๋ยวรู้ครับว่าได้เท่าไหร่แน่ โอ้ครับเทเบ็ดมาแล้ว เดี๋ยว ครับลุยกันต่อ แดดโคตรแรงเลยฮะดูจากท้องฟ้าได้ใส่กิ๊กเลยครับ ข้าวดีไม่เสมอดีแค่ครึ่งนายเดี๋ยวถ้าแน่นอย่างนี้หมดนะแจ่ม เนี่ยอย่างตรงนี้ครับ ตรงปลายนู้น ขาวไปหน่อย โอ้โหเลยครับ เกว่าได้สามเกียร์หกสิบ สามสี่ห้าห้าเกียร์ ตอนนี้อีกเกือบเกียร์หกเกียร์ไล่ละเกียร์ครับ โอเคพอได้ แล้วส่วนบทสรุปว่า ส่วนตัวผมเนี่ยทำนาประมาณ สามสิบเอ็ดไร่ ทั้งหมดเลยนะ ถ้ามันเกินสามสิบเอ็ดเกียร์ก็ นี่แหละครับ ทำบุญให้หมดเลยอย่างที่บอกไว้ เราพอใจแค่ไร่ละเกียนครับแค่นี้พอ เออกับสองเกียร์เลยครับแต่ข้าวข้าววันนี้เขาจะได้น้ำหนักน้ำหนักเขาจะดี เขาจะคล้ายๆพวกห้าเจ็ดแต่เขาได้อุ้มมากกว่านะ คืออย่างเกี่ยวพวกห้าเจ็ดเรือนอุ้มเขาไม่ค่อยได้เขาจะได้เรือนน้ำหนัก แต่แปดห้านี่อุ้มเขาก็ได้น้ำหนักเขาก็โอเคเลยล่ะ นะ น่าทำครับเป็นอีกพันหนึ่งที่คุณภาพจริงๆครับ กขแปดห้าเนี่ย แล้วที่ผมเกี่ยวเนี่ยไม่ถึงร้อยสิบวันนะครับเนี่ย ไม่น่าจะเกินร้อยห้าร้อยหกวันแล้วครับเนี่ยที่เกี่ยวอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะดูนานอกนะครับถ้า ไม่เกี่ยวมากก็หวนเลยเกี่ยวเป็นค่าสดครับ ราคากำลังดีบางทีล้อเหลืองมากราคาลงก็ไร้ประโยชน์ครับไม่มีค่าอะไรเลย นะ เกี่ยว หกเกียนกว่านะครับเนี่ย เนี่ยถ้าได้เจ็ดเกียร์แล้วบุญหัวหมาเลยนะเนี่ย เสร็จแล้วครับ นี่ ประมาณเกียนเจ็ดสิบ ไปลุ้นเอาว่าที่ลุงไปขายเนี่ยจะได้หกเกียนไหมสามอุ้มเนี่ยสองอุ้มเต็มกับ โหนิดๆแบบเนี้ย ไปลุ้นน้ำหนักครับถ้าได้นะผมก็จะได้เจ็ดเกียนกว่าเลยนะก็ถือว่าสุดยอด เป็นที่น่าพอใจ โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวรู้ครับว่าเราจะได้ เท่าไหร่ สามสิบเอ็ดไร่ ทั้งหมดนะ แต่ก็ตีว่าน่าจะเหลือประมาณสามสิบเพราะถ้าสามสามสิบเอ็ดไร่ผมนับ แปลงนี้เจ็ดไร่หรือหกไร่เนี่ยจำไม่ได้แล้ว อ๋อใช่แล้วผมนับแปลงนี้เจ็ดไร่ก็คือสามสิบเอ็ดก็ตีว่าสามสิบ ถ้าเกินสามสิบก็นะฮะทำบุญ ทำบุญกับวัดมั่งช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดมั่งซื้อโลงศพมั่งอะไรมั่งอย่างนั้นก็ว่ากันไปนะ แต่ ผมไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ยังไงอ่ะผมไม่ได้ผมไม่ใช่แนวที่แบบไปแจกใครแล้วก็ถ่ายคลิปไว้อะไรเงี้ยนะ ผมไม่ถ่ายแต่มั่นใจได้เลยว่าผมให้จริง แล้วก็ถ้าใคร บ้านใกล้เรือนเคียงผมดูคลิปผมอะไรเงี้ยก็ถ้ารู้จักคนที่ผมแบบว่าผมเอาไปให้คนนู้นคนนี้ ก็ถ้าไม่มั่นใจก็ท่านก็ลองไปสอบถามได้เลยว่าผมให้จริงแล้วผมทำจริงหรือเปล่า คือทำด้วยใจที่อยากจะให้จริงๆอะเนาะเราไม่ได้ ไม่ได้สร้างคอนเทนต์ไม่ได้สร้างอะไรคือผมนำเสนออะไรก็จากจิตใจผมอยู่แล้ว นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอฟัง นี่ครับทำเป็นเล่นไปนะสามอุ้ม สามอุ้มก็มา ครึ่งรถลุงเวียนเลยเหมือนกันนะนะดูดิ น่าจะได้หกเกียร์นะครับนั่นน่ะไม่น่าขาด ดูดิครับถ้ารวมข้าวปลูกไปด้วยนี่โอ้โหก็รวมเต็มรถนะข้าวปลูกเกียร์หกสิบอะ เจ็ดเกียร์เจ็ดเกียร์กว่าเลยล่ะผมว่าเนี่ยโหสุดยอด ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามสั่นกระดิ่งในช่องไปด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม